หรือบ้าละ
คนไหนอะกะ แควนน้องคนไหนอะกะ คนหลังนั้นชื่อไรกะ
พ่อเท่งครับ
พี่เท่งอะกะ
ครับ
เท่งมีเมียแล้วไหมอะกะ
เมียยังแล้วครับ แต่เมียผมเพิ่งตายนี่ครับ พอดีมันเป็นเอดส์ครับ นี่ผมก็ติดเอดส์เมียมาเหมือน นี่หมอว่าผมอยู่ได้ไม่เกิน 3 เดือน
ผมก็ใกล้
ไม่ใกล้ไร ใกล้แต่มึงแข็งแรง
อ๋อ คนนี้อะกะ ที่ว่าชื่อหนูนุ้ยกะ
ครับ อันในแควนน้องที่ชื่อหนูนุ้ย
อ๋อ ทูนหัว
อย่าทูนหัวนุ้ย ทูนหัวแล้วคอหักเด็ดขาด แต่อีนี่ทูนหัวคอหักจริง
พี่นุ้ยกะ พี่ไม่คุยกับเมียเลยอะกะ นุ้ยกะ รักเมียไหมอะ
รัก
พาน้องไปเที่ยวบ้านพี่มั่งเถอะกะ น้องอยากไปเยี่ยมแม่กะ พาน้องไปเยี่ยมแม่พี่มั่งเถอะกะ
น้องก็ไปให้แม่ให้ใกล้ให้ดีกันนะน้อง ไปว่างดีแม่จกได้ห้องบน
แม่เอ้ย นี่อะกะแควนน้อง ฉันต้องการได้ผัวที่ดีๆ พันนี้สักคนเลยกะ นะกะ
ไปเอากันผ่อนๆ หน่อยไป นักอู้แก่ตาย
ไปกะ ไปนอน
นอนไหนอะ
นอนไหนอะ ได้เมียแล้วนอนไหนอะ นอนบ้านเมีย แล้วไม่รู้ว่ากูตบตายโหง เออ เตือนนั้นเชื่อเพื่อนจนบ้าพอแล้ว คนหน้าเปรตๆ เหมือนไอ้เท่งไม่ต้องคบกะ คนเราคบเพื่อนต้องแลกันกะ เพื่อนกิน อย่าคบกะ ต้องคบเพื่อนที่อยู่กันได้กะ หน้าเปรตๆ แบบนั้นจะไม่ให้คบ ได้กับฉันแหละจะได้เลิกคบเลย คนอุบาทว์มันจะไม่ชอบกะ
เอาหนูนุ้ย ตังค์ 300 วันงานศพมึงกูไม่ได้ไปหนูนะ เมียดอนเหลือเกิน
ไปนอน
น้องไปปลาเรามีก็สาวไปรอแล้ว
ตายได้เลย
รอแล้วพี่ว่า
ตกใจขี้แลดแล้วเพื่อนกูเดียว
ต่อเดี๋ยวไปถึงบ้านพี่ก็เข้าห้อง นะกะ เข้าห้องแล้วกวาดบ้านให้เรียบร้อย ไปถึงบ้านแล้วกวาดบ้านให้เรียบร้อย กวาดใยแมงมุมกะ ซักเสื้อผ้า ถูบ้านให้เรียบร้อย ล้างถ้วยล้างจานให้เรียบร้อย ขัดห้องน้ำให้เรียบร้อย ไม่งั้นจะไม่ให้นอน ขัดห้องน้ำเสร็จแล้ว ซักผ้าเสร็จแล้ว ล้างขวดนมลูกเสร็จแล้ว เข้านอน ในห้องฉันซื้อนุ่นมา 20 สอบแล้วกะ แต่ยังไม่ได้จุกทีกะ เลือกลูกในนุ่นออกให้หมด เสร็จแล้วก็จุกนุ่น จุกนุ่นเสร็จแล้วเย็บ เย็บแล้วค่อยนอนกะ
เท่ง
ใช่
มึงเจอกาแควให้กู 20 เลย
ใช่
กูไม่รอดได้รอดฟ้าเลย มันให้ไปจุกหนุนอยู่ลูก
ผมนายดูแลเพื่อนกู
อยู่คนเดียวมานานนี่ เลยจ้า ครับ คนอื่นก็มีเนื้องอกกันเป็น เนื้อคู่เนื้องอกก็มาเร่งแล้วนะ ไหนค่ะ ไม่ต้องกลัวน้องไปอยู่กับพี่ใบ เลยจ้า ครับ พี่อยู่ที่พี่อยู่ไม่คับแคบเลยฮะ อ๋อ ที่พี่อยู่นี่ไม่คับแคบ ครับ กว้างๆ เลยจ้า ครับ 8 ไร่เหลือ